ยายหนูเอาน้ำมาให้
จ้าขอบใจจ้าลูก โอ้โหเดี๋ยวต่อไปนะหนูก็ต้องไปโรงเรียนทุกวันนะลูก
จ้า
หนูจะได้ไม่ลำบากเหมือนยาย ชื่นใจ
ยายมาอร่อยแบบนี้เอาไปขายดีกว่าไหม
ดีอยู่ลูกเดี๋ยวไปทำช่วยๆกันนะไปขายเด้อ
ในที่สุดฉันก็มีร้านเป็นของตัวเองแล้ว วันนี้ไม่เห็นมีลูกค้าเลย ลูกค้าหายไปไหนหมดเนี่ย เอานั่นนี่นะนายเธอมาทำอะไรหรอ
ก็มาเดินเล่นน่ะ
ทำมาช่วยฉันอุดหนุนหน่อยสิ ตอนนี้ไม่มีใครมาอุดหนุนฉันเลย
งั้นเอามาลองไม้หนึ่งแล้วกัน
อ่ะไม้ละ5 บาท กินก่อนค่อยจ่ายก็ได้
โห อร่อยจังเลยทำไมเธอถึงไม่มีลูกค้าล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
งั้นเธอลองนี่มาล่ะถ่าย TikTok ดูไลฟ์สดอ่ะ
ฉันทำไม่เป็นน่ะไลฟ์สดไลฟ์ส่งไลฟ์สดอะไร
เดี๋ยวฉันสอน
โอเค ฉันลองดูก็ได้
งั้นเจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเค บ๊ายบายนะ
กดเลยนะ
กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายแจงรอนนะคะ
แจงรอน
เอาแจงรอน อันนี้ก็จะเป็น โทษค่ะพรุ่งนี้ได้ไหมเราทำไม่เป็นอะ
ได้
ตอนที่เราไลฟ์สดเราทำไม่ได้งั้นเรามาลองคุยกับตัวเองในกระจกดีกว่าเพื่อเราจะคุ้นชินกับตัวเองบ้าง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขายแจงรอนนะคะ ไม้ละ5 บาทเท่านั้นค่ะ ถึงในรูปมันอาจจะดูไม่มากนิดนึงนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าซื้อไป มันจะอร่อยมาก สามารถซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ กดสั่งได้เลยค่ะ พูดอย่างนี้ก็พูดได้นี่หว่าแล้วทำไมในกล้องพูดไม่ได้วะ ถ้าอยากสั่งซื้อสั่งซื้อได้ที่นี่เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วก็พูดได้นี่ ทำไมตอนนั้นพูดไม่ได้วะ เราจะมากินกันนะคะ เฮ้ยมีคนดูไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
ฉันท้อแล้วนะ
เดี๋ยวเราทำไปเรื่อยเดี๋ยวก็มีคนมาดูเอง
ไปที่ตะกร้าเลยนะคะ มาละ5 บาทเท่านั้นค่ะ กดเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาขายแจงรอนนะคะ แจงรอนทำมาจากเนื้อปลาแท้เลยนะคะ ของดีชลบุรีค่ะ ใครไม่สั่งพลาดนะคะ ไม้ละ5 บาทเท่านั้นนะคะ ใครไม่สั่งก็ช่วยหนูสั่งเลยนะคะ ไม้ละ5 บาทเท่านั้นเองค่ะสั่งสัก2-3 ไม้5 6 7 8 9 10ก็ได้นะคะ สั่งให้หนูหน่อยนะคะ คนดูเยอะยังอ่ะ
เยอะมากเลย
โอ้ดีดีลูกดีใจมากเลย เราจะได้ขายกันเลย เราจะได้ขาย